สวัสดีครับพี่น้องครับมือนี่ครับ ผักอีตู
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้จะเป็นเมนูเคี่ยตู้เย็นครับพี่น้องครับผักอาจจะเหี่ยวจักหน่อยนี่ครับข้าวต้มน้ำแล้วข้าวใส่พริกกับหอมแดงลงไปด้วยครับพี่น้องครับเมนูนี้ก็คืออ่อมไข่ใส่ผักกะแยงนะครับพี่น้องครับใส่ผักกะแยงหอมๆนะครับพี่น้องครับเนี่ยน้ำเดือดแล้วข้าวใส่น้ำปลาแดกใส่โอ๊ยโทษที่ครับใส่ไข่ก่อนนี่ครับใส่ไข่ลงไปก่อน ใส่ไข่ลงไปเลยครับครับใส่ไข่ลงไป นี่ครับใส่ไข่ลงไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องนี่ ใส่ไข่ลงไป ขาไข่สุกด้วยบัดนี้ครับ บัดนี้ห่อข้นครับข้นไข่มันแตก นี่นะครับเมนูง่ายๆถึกๆยุคนี้ครับ เมนูสุดประหยัดเลยครับพี่น้องครับนี่ออมไข่ใส่ผักกระแยงเข้าเข้านี่ขาไข่สุก ครับ พอไข่เริ่มสุกเข้าใส่ปลาแดกลงไปเลยครับปลาแดกลงไปเลย ปลาแดกเลยครับ ปลาแดกนัวๆ ตามเลยผงนัวด้วยครับพี่น้องครับใส่ผงนัวลงไปเลย ลงไป แล้วก็น้ำปลาจักหน้อยนะครับพี่น้องน้ำปลาจักหน้อยหนึ่ง เออ อันนี้ นี่เขาคนครับคนให้มันเข้ากัน นี่ครับพี่น้องหอมไข่ใส่ผักกระแยงโอ้หอมกลิ่นปลาแดกก็เลยครับกลิ่นปลาแดกสุดยอดเลยครับ โอ้ อ๋อ นี่ครับโอเค หอมคักเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนี้นะครับพี่น้องที่เด็ดผักกระแยงเหี่ยวๆครับเคี่ยวตู้เย็นครับพี่น้องครับนี่ผักกระแยงเข้าใส่ผักกระแยงลงไปเลยครับตอนนี้ ขันไก่ตัดเลยครับกไก่ถื่นมาเลย นะครับใส่ผักกระแยงลงไป นี่ ครับตามด้วยนี่ครับ ผักซีลาวครับผักซีลาวใส่ผักซีลาวลงไป นะครับพี่น้องใส่ผักซีลาวลงไปพอนี่ครับพี่น้องใส่ผักครบแล้วเขาคนมันเข้ากันเลยครับ นี่เมนูง่ายๆ standard เลยครับบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องโอ้ขัวไข่ใส่ผักกระแยงโอ้หอมผักกระแยงเขาเลยครับพี่น้องครับโอ้หอมห่วยๆเลยครับ ครับ โอ้ นี่นะครับ ขัวไข่ใส่ผักกระแยงครับใครคิดยังบอกบอกเมนูนี่เลยครับพี่น้อง นี่ขาผักสักน้อยครับไม่ต้องสุกหลายเลยผักถือว่าแซ่บ นี่ครับโอ้หอมเลย โอ้โห มาทานมาทาน นะครับ โอเค ร้อยเรียบร้อย ร้อย ที่มันจะบาดดู อืม ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับปิดแก๊สเลยพี่น้อง เปิบ จวดนะครับโดยนี่เลยครับ ผักอีตูก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ครับเมนู อ่อมไข่ใส่ผักกระแยงเฮาครับนี่ครับนี่ละ ของแซ่บอีสาน นี่ครับซ้ำนี่ก็แล้วแล้วครับพี่น้องครับง่ายบ่ครับนี่ครับลองเฮ็ดกินมื้อเลยครับแซ่บแน่นอนครับรับประกันได้เลยนี่ครับ โอเคหวานเฮาตักใส่ถ้วยเลย พี่น้องเฮาเอาใส่ถ้วยเลยครับ เตรียมตัวโซยได้เลยครับนี่ครับ อ่อมไข่ใส่ผักกะแยงนี่พี่น้อง เรียบร้อย ครับ เมนูง่ายๆสบายๆตามสไตล์ครัวจารย์ต้องเด้อครับพี่น้องครับนี่ โอ้บ่ครับเห็นบ่ครับควันออกควันห้อยเลย นี่ ตกหน้าตกแต่งด้วยผักอีตูจักหน่อยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่แหละครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ อ่อมไข่ใส่ผักกะแยงหอมๆเด้อครับหอมทั้งผักกะแยงหอมทั้งปลาแดกบ้าติโถ น้ำลายแตกสวดๆเลยครับพี่น้องครับนี่แหละครับ มึงครับพี่น้องนี่ ซึ่งผักกะแยงถึงผักซีลาวหอมกันเลยครับ โอ้ย สุดๆไปเลยครับ อืม ครับพี่น้อง เรียบร้อยเมนูให้เฮาง่ายๆสบายๆเลยครับพี่น้องครับ